ครับก็มาเป็นวิดีโอแนะนำช่างตีดาบกันอีกแล้วนะครับ ก็วิดีโอนี้จะแนะนำช่างหนึ่งนะครับหรือเจ้าชายอสูรหนึ่งในตองอู ก็ข้อมูลติดต่อนะครับ เดี๋ยวผม ใส่ไว้ใต้วิดีโอนะครับในช่อง description เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนวิดีโอปกติทั่วๆไปนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวพูดกันเลยแล้วกันว่าช่างหนึ่งทำงานดาบประเภทไหนนะครับ ราคาอะไรเท่าไหร่ แล้วก็สรุปวิดีโอท้ายวิดีโอ feel การทดสอบนะครับ feel การใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะก็ เป็นค่อนข้างจะมาตรฐานของการรีวิวอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แนะนำอะไรพวกนี้นะ ก็อ่ะ ช่างหนึ่งนะ ก็ แกมีความรู้เรื่องการใช้ดาบ มีโอกาสได้เรียนอ่ะ ดาบเจ้าลงเจ้าราม ดาบเหนืออะไรล่ะ แล้วก็ดาบสายอื่นๆนะครับ ก็เท่าที่ทราบนะ ก็หลายสายเหมือนกัน feel ดาบเนี่ยก็จะเป็น อ่า ดาบแบบค่อนข้างจะโอเคนะ เบาคล่องตัว นี่ก็ พยายามจะถ่ายให้ดูนะ ก็ดาบค่อนข้างจะโอเคเบาสวย รายละเอียดการเก็บงานอะไรโอเคหมดนะ ก็เดี๋ยว พูดเรื่อง อ่างานที่รับทำกันเลยดีกว่า ก็เนื่องจากผมค่อนข้างจะโฟกัสเรื่องดาบไทยนะครับ ก็ อาจจะลำเอียงนิดนึง ก็งานที่แกรับทำก็จะเป็นงานดาบไทยนะ อ่าดาบญี่ปุ่น มีดสั้นมีดยาว อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเขียนแบบคุยกันได้ โอเค ก็ตกลงทำรับทำได้หมดแหละผมว่านะ ก็ลองไปคุยกันดูนะ ส่วน อ่าเหล็กที่ทำนะครับ ก็จะเป็นเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี แล้วก็ SK4 นะครับ ตัวเหล็กเนี่ยคุณภาพเป็นยังไง ก็จากการทดสอบผมว่าก็โอเคนะ ไม่มีปัญหาการใช้งาน ใช้งานโอเคทุกอย่างนะ ก็ถ้าไม่มีว่าติดเล่มนี้ผมเอาไป กระแทกพื้น อ่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ เหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี SK4 ราคาเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะครับ ก็แกคิดเป็นนิ้วนะครับ นิ้วประมาณ สองถึงสี่ร้อย แล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้ว ก็ อ่าเอาเป็นว่ายกตัวอย่างเป็นดาบไทยแล้วกันอย่าง เล่มนี้ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ก็ตีไปว่าเล่มหนึ่งประมาณสัก แปดพัน บาทนะครับ ไม่รวม ชุดฟิตตรง fitting งานฟงงานฝักอะไรอย่างนี้ก็จะบวกราคาขึ้นไปเรื่อยๆถึงประมาณ อ่าพันปลายๆถึงหมื่นกว่าบาท สองหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าตกลงราคาสั่งงานอะไรแบบไหนนะครับ ก็อ่ะ มาพูดกันต่อเรื่อง feel งานแล้วก็ชุด fitting นะครับ คุณภาพงานแล้วเดี๋ยวพูดเรื่องผลการทดสอบอีกรอบหนึ่ง ก็ชุดฟิตตรง fitting นะครับ แกจะชอบใช้พวกแผ่นทองแดงแผ่น เหล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็งานผมว่าเก็บงานรายละเอียดก็โอเคนะครับ อาจจะบางจุดอาจจะเก็บไม่ได้ละเอียดมากนะครับ แต่ ถามผมเนี่ยผมว่าแกก็ฝังตรงฝังตองได้ด้วยนะครับ ก็ ผมว่ารายละเอียดงานเนี่ยโอเคนะครับ อาจจะมี รายละเอียดบางจุดเนี่ยที่มันอาจจะไม่เนียบมาก อะไรอย่างนี้นะแต่งานฝักอะไรเงี้ย test เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหานะไม่มีทรงไม่มีเสียงใบ เก็บรายละเอียดสวยงามนะครับขัดเงา นะครับตัวใบก็ไม่ได้มีลายแบบว่าลายเครื่องลายอะไรเป็นขัดมือนะครับเท่าที่ผมทราบนะ อย่างที่เห็นรายละเอียดนะ นี่ก็เป็นเล่ม เอส ห้าศูนย์ สี่ เมื่อกี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ ก็ พูดถึงตัวดาบเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ภาพนิ่งให้ไปดูกันด้วยบน Facebook นะจะได้เห็นรายละเอียดของชุดฟิตตรง fitting การรายละเอียดของงานเนี่ย ว่ามัน อะไรยังไงโอเคไหมนะครับ ก็ดูวิดีโอบางทีจะเห็นทุกอย่างไม่ชัดเนี่ยก็ดูภาพนิ่งจะเห็นชัดกว่านะ ก็จะเห็นว่าเก็บงานไปสวยงามนะครับ มีจะเอา อันนี้เรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับนึกไม่ออก ตอนนี้นึกไม่ออกแต่นึกออกเองก็มีพวกนี้ก็สั่งได้นะจะเอาไม่เอา อะไรยังไงชุด fitting นะครับก็จะบวกราคาไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็ตาม ที่บอกตอนแรก พูดถึงเรื่องงานและ feel การใช้งานผลการทดสอบเป็นยังไงนะครับก็ พูดไปก็แทรกภาพไปให้ดูนะครับก็ผมตอนท้ายวิดีโอเดี๋ยวมีภาพเต็มๆตอน test ให้ดูแล้วกันแต่เดี๋ยวพูดไปผมจะแทรกภาพสั้นๆให้ดูไประหว่างที่พูดนะครับก็ ถามว่าผลการใช้งานเป็นยังไงก็เล่มนี้นะครับก็ไปฟัน อ้อยนะนี่เป็น SK4 นะก็เอาไปฟันอ้อยเคาะไล่สันนะครับ สันคมอะไรอย่างนี้เพื่อดูผลการทดสอบอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าดูการรักษาคม การชุบมามีปัญหาไหมใบมันจะ
ไปตรงอยู่
เคาะเข้าไปหักเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ใบไม่มีปัญหานะครับรักษาคมเยี่ยม กลับมากี่กระดาษเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับไม่มีคมยู่นะไม่มี บิ่นหรือหักอะไรอย่างนี้นะครับเล่มอื่นๆอย่างเล่ม เอส ห้าศูนย์ ซี เนี่ย ตอนที่ไปงานตีป่าที่ อ่าร้านพี่ฟอร์ดนะครับ ที่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่กี่อาทิตย์เอง ไม่กี่วันเองนะพูดถูกนะก็มันมีคู่ของมันอยู่นะเล่ม เอส ห้าศูนย์ ซี นี่ก็พี่เขาเอาไปลงแข่ง cutting ได้ที่สองมานะก็ฟันไผ่ฟันขวดน้ำ ฟันไผ่หลายๆต้นพร้อมกันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใบไม่มีปัญหารักษาคมดีนะครับแล้วก็ตรงไม่มีคมลงคมล้มนะครับไม่มีบิ่นอะไรก็ เห็นด้วยว่าทดสอบมาค่อนข้างโอเคส่วน ผมก็เอาไอ้เจ้าเล่มเนี้ยเล่มเล็กนี่นะครับไปถางป่ามาเหมือนกันก็ ไม่มีผลกับการใช้งานนะรักษาคมดีล่าใบแข็งแรงฟิลงานโอเคแน่นอนใช้งานคล่อง ไม่ต้องห่วงนะก็ ผลการทดสอบเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหา งานดีแน่นอนนะ ก็อ่ะไม่อยากทำวิดีโอยาวๆนะครับก็สรุปวิดีโอเลยละกันแล้วค่อยไปดูภาพตอนท้าย ของวิดีโออีกทีนึงว่ามันยังไงอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวขอลอง test
ก็หมายถึงว่าผลการทดสอบที่ผมไปถ่ายแทรกๆมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับดูภาพตอนท้ายจะง่ายกว่า
หน่อยแล้วกันแบบตัวเองนะครับ เหล็ก SK4 นะแบบซอย test ความยืด SK4 นะ
ก็สรุปเลยละกัน ก็งานช่างหนึ่งนะครับ
ซอย
เจ้าชายอสูรหนึ่งในตองอูแกมีหลายเฟสนะก็หลายชื่อไว้ง่าย
ดูมีอาการไหม
ก็อ่าเหล็ก SK4 S50C นะ
ไม่มีอาการงอนะ
อืมราคาแพงไหม
เดี๋ยว
สำหรับดาบไทยนะครับผมว่าไม่แพงครับกับงานที่ได้นะครับรายละเอียดงานชุดฟิตตรง fitting ที่เราสามารถคุยกันได้ คุณภาพงานแล้วก็เป็นเหล็กมือหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่พูดตอนแรกพูดอีกทีแล้วกัน ก็เป็นเหล็กมือหนึ่งนะครับราคา
มือขวา
พันปลายปลายหมื่นกว่าสองหมื่นหรืออาจจะมากกว่านี้แล้วแต่ชุด fitting ได้พูดไปแล้ว ไม่ได้แพงนะครับเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะสำหรับงานดาบนะจริงผมว่าควรจะต้องแพงกว่านี้นิดนึงด้วยซ้ำไปนะครับที่คิดอยู่ตอนนี้ ก็
มาดู
อยากให้ไปสนับสนุนช่างกันนะครับ
มาใช้สันไข่แล้ว
อ่าเรื่อง
ดูสันยังตั้งตรงเหมือนเดิม
อ่าคุณภาพงานก็ทดสอบไปไม่มีปัญหานะครับชุด
คมมีด
fitting ก็พูดไปแล้วว่า
ไม่มีอาการอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวมาใช้สันอ่อน
อาจจะต้องเก็บรายละเอียดให้สวยงามเพิ่มขึ้นนิดนึงหมายถึงให้เนียบ
แรกแล้วขาคมนี้กับ
กว่านี้นิดนึงนะครับแต่ตอนนี้สำหรับผมผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะ
แต่ก็
นะครับสำหรับตัวตัวชุดตรง fitting อะไรอย่างนี้ เรื่องตัวฝักเนี่ย ผมว่าฝักเนี่ยอ่าหมายถึงความไฟตรง fitting ความพอดีของฝักเนี่ยทุกอย่างโอเคหมดนะครับแต่ผมรู้สึกว่าฝักเนี่ยแกยังทำบาง บางไปนิดนึงนะครับแต่บางคนอาจจะชอบบางๆอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวแล้วกัน นะครับ อ่า ปิดท้ายนะครับก็อ่างานช่างหนึ่ง งานช่างหนึ่งเนี่ยนะก็ โอเคไหมนะครับผมอยากแนะนำนะครับถ้าใครสนใจงานดาบ ก็แนะนำช่างหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะครับฝากไว้ฝากไว้ในใจคุณนะครับสำหรับงานดาบเนี่ยก็ลองไปคุยกันดูนะครับเป็นช่างที่ผม ลอง พูดคุยกันแล้วอ่าลองงานกันมาแล้วเนี่ยก็ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับถ้าใครเล็งๆอยู่อ่ะรู้จักช่างหนึ่งแล้วแต่เล็งๆอยู่ดูงานดูราคาอะไรเงี้ยยังไม่โอเคอะไรเงี้ยยังตัดสินใจไม่ได้ผมดูวิดีโอเนี้ยผมแนะนำเลยว่าอ่างานช่างหนึ่งโอเคแน่นอนนะก็ลองมาตัดสินใจกันดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมดูวิดีโอตอนท้ายนะครับผมแทรก วิดีโอทดสอบไปให้ดูนะครับก็ไปดูกันนะครับ ฝากช่างหนึ่งไว้นะ
มันเป็นเนื้อประจำไปนะ เดี๋ยวขอลอง test หน่อยแล้วกันดาบของตัวเองนะครับ เหล็ก เอส เค สี่ นะ เหล็กเพลาเรา test ความยืด เอส เค สี่ กันดู ปล่อย ปล่อยพอแค่นี้พอ อีกข้างนะครับ ดูมีอาการไหมโอเค ไม่มีอาการงอนะ อ่าแล้วเดี๋ยว มา test การเปลี่ยนทางดาบของผมนะครับ ออกซ้ายฟันขวาตัวนี้ test ว่าดาบสามารถรับแรงปะทะได้ไหมด้วยการฟันไถนะ พอเริ่มโคนไม่มีแรงฟันละ อ่าเอามาดู เมื่อ test ฟันไถแล้ว ดูสันยังตั้งตรงเหมือนเดิม คมมีด ไม่มีอาการอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวมาฟันของอ่อนเดี๋ยว อ่ะฟันว่าการรักษาคมนะจากฟันไถฟันอะไรมาแล้วการรักษาคมยังได้อยู่ไหม ขวดแป๊บซี่ โอเค พอ
นะ ตั้งอย่างนี้ดิ มาหนึ่ง สอง
โอ้ใช้ได้เว้ย
สาม สี่ เฮ้ยห้าเฮ้ย หกดูท่าเฮ้ยดูท่าให้เหมือนดิ งอขึ้นมาไม่เห็นเหรอ งอแล้วออก งอขึ้นมาแล้วออก
แทบไม่ต้องออกแรงเลย
เมื่อกี้ของเรามันขึ้นหน้า ขึ้นหน้าแขนไม่ได้งอมันงอ
ผ่านสบายๆ ตามคาดดาบช่างหนึ่ง อันนี้เล่ม เอส เค สี่ นะ
เออ แขนยืดแขนยืดแขนยืด แขนยืดใช่โอเค ออกเลย ออกเลยเออ ออกครับเออมันก็หายนะครับ
ใบตรงอยู่ ไม่มีรอย
ออกปุ๊บหักเลย เฮ้ยไม่ใช่ออกนี้
อะไรนะ ที่คม
นี่แล้วก็ใช่เออ
ไม่มียู่ ไม่มีอะไร
เอ็นตัวไปหลัง
ต่อไปไล่สัน
เนี่ยมันฟิวตัวเองนะ เนี่ยเนี่ยตัวเองเลยเออ ดึงออก
แถมคมให้หน่อยอ่ะ
ยืนอยู่
ดูแล้วเนี่ย
ก็ออกปุ๊บ เออเนี่ย
เหลือเฟือเลย
ไม่พักเลย
คุณภาพ
ไม่พักเลย
ไม่มีปัญหา นี่ยัง
ออกแล้วกลับมา
รู้สึกคมอยู่เลยเนี่ย
แล้วก็ออกกลับมาพัก
ปลายหักเลย สมควรแล้วล่ะ